สวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีเอฟซีเบอร์สทุกคนพี่น้องยีตอนรับเข้าสู่ช่องนันเนาะต้ังไปอ่ะต้องไปที่เฮามาแต่อันนั้นเนาะมาแต่ขายอยู่ในมือกินป่ะอย่าล้มก่อนเนาะปิดอันนี้ในโทรศัพท์ก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปยังน้ำแม่ เามานองมอาหันมามาวาลอุมันเพิ่นโตจมเว้ยไฟจะอุ้มเพิ่นได้มือเดียวไปยังมาพี่มาเบืองครัวพี่มาอุ้มเบืองครัว ยานีคลายไดประมาณสามสามถุงสามถุงคิดหาพัานน้ำยง้าก็แถมแถมเพื่อนเน่เท <laughs> ้าขายถุงละหาพัานน้ำยงประมาณสิบบาทเท้าหายเพื่น6ก่อนะห <laughs> กเจ็ดเกาอน้ำยาห้าแถม ข <é ota S 1> ่อยทอดเด้อน้อควยพาชมบ้านต่างๆเด้อเนาะพี่น้อง Dạ khó lại đi ạ Dạ bạc lại đi Dạ khó bạc lại đi ค้ายได้อยู่ไปได้นาเพียงประมาณเคงกี่ค้ายได้อยู่ว่าซำเคงถ้าอังกระแหงเนี่ยนาเพียงเพราะว่าแดดช่องมือดแดดช่องมือแล้ว น้อยเขาไปคายอยู่เบื้องในน้นนเสียง กินว่ากินแท้กินว่ะจะชิมาะน้ำคอยเห็นอย่างว่ะมึงไงได้อุ่นนักได้คอยนักกวได้

chị ao vào Ao Chạy Bà bà nhanh bên này ba, Nha, khỏi Nha hai mẹ nha Nhanh Bà nhanh hai mẹ Nhanh nhanh nha nha. มาขายอยู่นี่นเาเถียงยูเือนก็จะผานองอ้อนมาย่างดินเด้อยนะเสียงแม่ขายอยู่าอนาออกมาไปยางเมื่ออุ่มได้ไปยางามันทางดีเลย ไปยนะังเขาไปขายเมื่อกี้นี่ก็ขายได้นะเพื่อนเพิ่นซื้อถุงหนึ่งนะเพื่อนะแต่ชีเขาไปขายอยู่นี่อีกนะเพื่อนจะจะกินเนี่ยจะก,กินเนี่ยยานี่ฮเขาขายอยู่ในนี้นะเพื่อน ขับไปขาอยู่เื่อนข้างๆโตนี่แหละผิดน้องอันทายไปกาดได้สามถุงเนาะพี่น้องขาดไปสามถุงรวมๆเบิร์ดเดลเขาขายได้ประมาณเท่าไรได้ไหมประมาณจากถงุ <8. S 1> งแปดถุงแปดถุงก,าก 40, ง่าฮ่าแปดก่าสี่สิบสี่สิบพันน้ำเปล่าวันนี้กินเนี่ยจะกินเนี่ย <c oughs> จะกินเนจะกินย <si ังฮะกินยังไอ้นักเกี็ดีหน่อยจะโตนักหนักจะทิดสบายอุปายอุมาเองจะไหนกับเบื่อได้วฮนอมไงเรื่องสุดเล็กค่ะว่าสุอรอด

เด้หอเทือนแล้วบดนี้เป็นยังยังมาหยังหันด้เเอ้าแดนดนนะว่าแต่หงแดนก็เป็นแดนได้มา Đen luôn speed, nhận. ôn ôn, ông. Bao ôn, ông. Bao hôn ông. Mà hôn mà Bao Mà ông. Bao hôn ông. Bao hôn ông. แม่นบ่มาอันนี้แม่นอ้นบ่มาเออๆๆย่างหนาเฮ้ยเขมาก็ยังเสควบโตหนักซึ่งตัวตเองก็บ่ได้ มาข่ามาข่มาขามาไปขาวทางนี้ท่างนี้เห็นบอ่อทางแม่แม่เจ้าเอาเนี่ยจำให้เนี่ยออาย,งา,ย,งา,ย,ยางเลยเป็นสิตโตกค่ะถ้าเป็นดักไปห็นไปได้ <c oughs> ดดเือดาเป็นดักไปไปดินเป็นดักออกทำเป็นย่างเองเ่็น เดียนะพี่ง้อาหาไปขายอีกแป๊บเดียวเนาะแม่เดี๋ยวจิกินนะพี่น้องอันก็ท่านด้กินกินแต่พุ่นอ่ะท่านด้กินอีกรอบสองแฉบนะพี่น้องเหลือประมาณนี้แหละ รายการสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงํำนีได้เด้อพี่น้องอ่ะขายได้กุงเออแม่เนี่ยน้องลืมบอกเนาะว่าข้างคายได้จะทงข้าขายได้ข้าขคายได้แปดทุงเนาะแปดหากันสี่สิบพันกีบเนาะพี่น้องสี่สิบกกับประมาณสี่สิบประมาณจ้กบาทเนาะไหมประมาณหนึ่งร้อยเนาะพี่น้องหนึ่งร้อยบาทเพราะว่าพันหนึ่งกั คีแซนปลายร้อยหนึ่งมันก็นส,สี่สิบกว่าพันคือเลยนองเพื่องเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยบาทนเนาะเลายได้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย